สวัสดีครับ ท่านหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค ท่านกรรมการบริหารเลขาพรรค แล้วก็สส พรรคร่วมรัฐบาลทุกท่าน ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายก วันนี้ผม รู้สึกหนุ่มขึ้นเยอะ มีความรู้สึกเหมือน51ปีที่แล้ว คือตอนนั้นผมอายุ25ผมได้มีประสบการณ์ทางการเมืองเหมือนวันนี้ exactly ตอนนั้นผม มาช่วยราชการอยู่กับ ท่านรัฐมนตรีปรีดาพัฒนถาบุตร ซึ่งเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกคนเดียวสมัยก่อน แล้วก็เป็นวิปของรัฐบาล สมัยท่านอาจารย์คึกฤทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี51ปีที่แล้ว วันนี้บรรยากาศคล้ายกัน เพราะสมัยก่อนเนี่ย พรรคร่วมรัฐบาลก็ มีหลายพรรค ก็เป็นผลพวงต่อจากการเขียนกฎหมายทางการเมืองการให้พรรคการเมืองต่างๆก็ทำให้การเมืองเนี่ยต้องเป็น ในสภาพที่ไม่มีพรรคใหญ่มากนัก ตอนสมัยที่ผมขึ้นมาเป็นพรรคไทยรักไทยตอนนั้น ด้วยรัฐธรรมนูญปี 2540 ก็ทำให้การพรรคการเมืองแข็งแรง แต่หลังจากปฏิวัติแล้ว ก็คงไม่อยากเห็นการเมืองแข็งแรง ก็เลยมาเป็นอย่างนี้ แต่นั่นแหละ มันก็เป็นความท้าทาย ผมเป็นคนไม่มองเห็นปัญหาเป็นปัญหา ผมมองปัญหาเป็นการท้าทาย วันนี้กำลังท้าทายพวกเรา ที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลว่า เราจะต้องสร้างความเป็นปึกแผ่น สร้างความแข็งแรง ของพรรคร่วมรัฐบาลถึงแม้ว่าเสียงจะเกินกึ่งหนึ่งไม่มากเกินไปนัก แต่ว่าถ้าเราด้วยความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันความมุ่งมั่น ที่จะแก้ปัญหาของชาติ มันเสียงหนึ่งเสียงก็พอเกินหนึ่งเสียงก็ยังพอ แต่วันนี้เราเกินเยอะกว่านั้นเยอะ แล้วเข้าใจว่า มี ยุทธการ ซึ่งไม่ค่อยพึงปรารถนาเท่าไหร่ ก็มีมาทุกฝ่าย ก็ไม่เป็นไรยังไม่ต้องพูดกันตอนนี้ ในสมัยที่51ปีที่แล้ว ผมนี่แหละ มีบทบาท ในการควบคุมสส ให้มาโหวตในกฎหมายสำคัญทุกรอบ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ หรือกฎหมายสำคัญของรัฐบาล ผมต้องไปอยู่ในสภา ต้องไปไล่ตามหัวหน้าพรรคต่างๆแล้วก็ทำบัญชี ที่ละทิ้งไปไหนแล้วเข้าใจ ก็ทำบัญชีเพื่อให้ผู้แทนทั้งหลาย ได้อยู่ในสภากันให้เรียบร้อยมั่นใจว่า เราชนะโหวต ก็ประคองอยู่พักหนึ่ง นะครับตอนหลังมา ก็พอดีมีเหตุการณ์หลายอย่าง นี้บังเอิญว่าของเราเนี่ย มีพรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล ในจังหวะที่ มั่นใจว่าได้เปรียบทางการเมือง แต่เป็นจังหวะที่ ไม่เจนเทลแมนลี่ ก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็พรรคร่วมรัฐบาลก็ยังเป็นปึกแผ่นแข็งแรงดี จากการที่ผม ได้พบปะทุกๆคนหัวหน้าพรรคทุกๆคนทุกคนก็ยังยืนยันว่าเราจะไปด้วยกัน แล้วผมบอกว่าผมก็ยังบอกในหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่า และทีมนี้แหละ ที่เมื่อเลือกตั้งแล้ว ก็จะเป็นโคลิชันกันอีกครั้งหนึ่ง คือเมื่อมันไม่ทิ้งกันขนาดนี้ก็ต้องไม่ทิ้งกันตลอดไป จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จากที่ผมเคยมีประสบการณ์51 ปีที่แล้ว ผมมีความรู้สึกว่า มันไม่ วันนี้ดีกว่าวันนั้นเยอะ วันนี้ดีกว่าวันนั้นเยอะแล้ววันนี้ตัวผมเองถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นเด็กอายุ25นั่งไล่ตะครุบสสให้มาประชุม แต่ว่าวันนี้อย่างน้อยๆก็คือว่า ความที่เป็นพี่ๆของทุกท่านมาก่อน บางคนก็อาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว เพราะผมก็76แล้วนะ ก็ จะง่ายกว่า วันนั้นเยอะ วันนั้นยังทำได้ วันนั้นยังต้อง ไปขอตังค์คนอื่นมาใช้ วันนี้ยังพอมีตังค์ใช้เองบ้างก็น่าจะโอเคกว่า นะครับก็ มั่นใจว่าเรา สามารถประคอง รัฐบาลได้ และก็ ปัญหาที่เราจะต้องแก้ให้ประชาชนวันนี้มันเยอะ อย่างที่ผมพูดรายการของอสมทเมื่อวันที่17คือวันนี้บ้านเมืองเรา มันเสียหายไปมาก การบริหารที่ผิดพลาด โดยเฉพาะการบริหารทางเศรษฐกิจ และระบบราชการที่ เติบโตเยอะไป มีเยอะไปแล้วก็ซับซ้อนไป ซึ่ง ระบบราชการก็ดี มันจะต้อง เปิดเผยชัดเจนที่จะทำให้ประชาชนได้ใช้บริการมากเพราะฉะนั้นการ ปรับปรุงรัฐบาลปรับปรุงการบริหารประเทศเนี่ย จะว่าแย่ก็แย่จะว่าดีก็ดีเพราะเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยทำให้มันดูเร็วขึ้นแก้ปัญหาเร็วขึ้นแต่วันนี้เราต้องการพวกท่านทั้งหลาย ว่า เราจะต้อง อดทนช่วยกัน และรัฐมนตรีทั้งหลาย ก็ทำงานไปด้วยต้องแบ่งเวลาให้ดีครับ แบ่งเวลาให้ความอบอุ่น กับสสด้วยเพราะสสเขาอยู่ใกล้ชิดประชาชน บางทีเขามีทุกข์มาเขาก็ไม่รู้จะไปบ่นกับใครก็ต้องบ่นรัฐมนตรีในร่วมพรรคก็ดีรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลก็ดีก็ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนรัฐมนตรีมีตั้ง48 49คน เขา1 ต่อ 4 1คนดูแล4คน ก็เขาดูแลกันได้อบอุ่น และผมเชื่อว่าวันนี้ ถ้าแต่ละพรรค แบ่งรัฐมนตรีให้ความอบอุ่นแก่สส มันก็จะมั่นคง นะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งก็ อาจจะถ้าไม่ดูแลก็ถูกตีท้ายครัว นะต้องดูแลดีๆก็ไม่ถูกใครตีท้ายครัว นะเพราะวันนี้เรามีพวกชอบตีท้ายครัวอยู่นะ ก็ ผมเชื่อว่า รัฐบาล ผมเชื่อในทฤษฎีอันหนึ่งว่า setback นะครับ เวลาเรามีปัญหาเรา setback เราถอย แต่เวลา bounce back เนี่ยคือการตีกลับมาเหมือนเราตีลูกเทนนิสเนี่ยตีเข้าฝาปึ้งเนี่ย เวลามัน bounce กลับมาเนี่ย stronger than setback นะครับเพราะฉะนั้นการที่ เรา แก้ปัญหาของเราวันนี้เมื่อปัญหาเรียบร้อยแล้ว ผมมั่นใจว่า รัฐบาลนี้จะแข็งแรงกว่า แข็งแรงกว่าที่แล้วมาเพราะว่า มีความสามัคคีกัน แล้วไม่มากเกินไปไม่เทอะทะเกินไปหน้าที่จะ ทำงานได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นกระทรวงที่ส่ง นโยบายถึงมือประชาชน วันนี้ ได้ท่านรองภูมิธรรมเข้าไปนั่ง ก็ ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ ไปถึงอาทิตย์แรกย้ายอธิบดี2 คน ก็ถือว่า บางทีบางครั้งเนี่ย ประเทศเราเนี่ย ต้องการความเด็ดขาดเฉียบพลัน บางทีเราช้าไปลำวงมากไปก็ไม่ค่อยดี แต่ว่าจะเฉียบพลันต้องแม่นยำ ถ้าแม่นยำแล้ว ก็ตัดสินใจเร็วๆดีกว่า ก็อย่ามัวลำวงมาก วันนี้เราไม่มีเวลาลำวงคนอื่นลำวงโชว์เราแล้วเราพอละเลิกกันละต่อไปนี้เอาจริงนะ ก็ ผม ได้เห็น รัฐมนตรีหลายท่าน ขยันมาก ตั้งใจทำงาน แต่ต้องระวังนะ เพราะว่า วันนี้ ผู้คนเราเนี่ย มันหลากหลาย รู้หน้าไม่รู้ใจ บางทีก็จะ มาในรูปแบบต่างๆรัฐมนตรีก็อยากให้รัฐมนตรีต้อง หนักแน่นเข้มแข็ง นะครับจะได้ทำการเมืองของเราให้ดี ผมก็ว่างงานอยู่ ถ้ารัฐมนตรีคนไหนอยากจะ ใช้งานจะโทรศัพท์มาปรึกษาอะไรก็ยินดีนะครับแม้ท่านสส อยากชวนผมไปเที่ยวบ้าน บ้างก็ยินดีนะครับ ยินดีผมยังคิดว่าไม่มีอะไรทำ ก็อาจจะ อยากขับรถ เที่ยวทั่วประเทศไทยไปดูว่าพ่อค้ายาเสพติดยังหลงเหลืออยู่ที่ไหนบ้าง นะจะได้มาฟ้องให้ฟัง ก็ผมตอนนี้ชาวบ้านวันนี้ยอมรับเลยว่าเดือดร้อนทางเศรษฐกิจหนักที่สุด แต่ ขอรัฐบาลจัดการยาเสพติดก่อน เพราะยาเสพติดทุกข์แล้วก็ผวา ดังนั้นวันนี้พอ เราเข้ามาทำกันระยะหลังที่เอาจริงเอาจังกันมาเนี่ยจับได้เยอะมาก แต่ปัญหาคือเรื่องของการรีแฮบ ซึ่งผมได้ ได้ให้คำแนะนำไปว่า สถานรีแฮบเนี่ยต้องมีทุกอำเภอที่มียาเสพติดระบาด เราสามารถใช้ตรงไหนก็ได้ อย่างเช่นว่าตรงอำเภอนี้มีตชด.ก็ไปปรับปรุงโรงนอนตชด.ที่ว่างอยู่แล้วก็เพิ่มโรงนอนเข้าไป ก็ ร่วมกันหลายกระทรวงเข้าไปปรับปรุงไปเอาคนมาบำบัดได้ สาธารณสุขเข้าไปช่วยที่โรงพยาบาลมันไม่พอหรอก ก็ตรงไหนมีที่เช่นว่าโรงเรียนร้าง โรงเรียนนี้ปิดไปแล้วก็มาทำโรงนอน เพื่อไปบำบัดอย่างเงี้ยเราจับด้วยบำบัดด้วย ก็จะหมดเร็วขึ้นนะครับ เรื่องของ กัญชา วันนี้เป็นปัญหาต่อการท่องเที่ยวมาก หลายที่ นักท่องเที่ยวหายไป ด้วยกัญชา เพราะฉะนั้นกัญชาเสรีเนี่ย อันตราย ต้องรีบ กลับมาควบคุมให้ได้เพราะว่า วันก่อนมีอยู่ สามีภรรยาคนอินเดีย มาฮันนีมูน ที่ภูเก็ต อยู่ๆตอนเช้ามาภรรยาตาย พบว่า สามีเป็นหมอ ก็พยายามดูกล้องวงจรปิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ปรากฏว่า ไปซื้อบราวนี่มาใส่กัญชามาแบ่งกันกินคนละครึ่ง
ครับว่าไงครับ
ภรรยาตาย
ตอนนี้ทักษิณก็พูดอยู่บนเวทีนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ระบบการควบคุมคือวันนี้ เราเนี่ยไม่ค่อยได้มีระบบ
ทักษิณพูดอยู่บนเวทีครับผม
การควบคุมที่เป็นระบบ
ครับผมครับ
ในทุกๆเรื่องนะ ทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นใครที่เป็นหน่วยงานไหนที่มีไลเซนส์มีอะไรต้องมี regulation ที่ชัดเจนเพื่อรักษาความ ปลอดภัยให้กับประชาชนนะครับโดยเฉพาะ สาธารณสุขเป็นต้นนะครับผม มั่นใจว่าวันนี้ พวกเราทุกคน จะมีความสามัคคีกัน แล้วก็ผมเนี่ย พ้นบ่วงผมแล้วเนี่ย ผมจะแวะไปเยี่ยมท่านทั้งหลาย ไปตาม ทุกจังหวัดนะครับแวะไปเยี่ยมไปให้คำปรึกษาคำแนะนำ นะครับมีอะไรก็ ไม่ต้องเกรงใจ วันนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้จะบรรยายเรื่องอะไรเพราะว่าพูดเยอะแล้ว ก็ขออย่างเดียวว่า อยากจะแชร์กับท่านว่า51ปีที่แล้ว ผมมีบรรยากาศเหมือนวันนี้ แล้วก็ผมเป็น ผู้ที่ทำหน้าที่โดยตรง ต่อการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็ตอนวันแต่งงาน ผมแต่งงานหลังจากที่รัฐบาลนั้น หมดสภาพไปละยุบสภาแล้วผมก็แต่งงานปรากฏว่างานแต่งงานผมมีแต่สส มีแขกอยู่ประมาณ 1,000 คน เป็นสสสัก800กว่าเกือบ900อะ ไปงานผมเยอะมากตอนนั้นไม่ใช่สสคือนักการเมืองรวมทั้งรัฐมนตรีพวกอะไรอะไร พวกตำรวจติดตามพวกอะไรอะไรเนี่ยไปร่วมงานเยอะมากตอนนั้นนะก็ คืออยู่มาจน เป็นปู่แล้ว อยู่มาเป็นปู่แล้ว ก็หวังว่า จะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกท่านทุกคนว่ามีผมอยู่ที่นี่ อย่าว้าเหว มีผมอยู่ที่นี่ อยากปรึกษาแวะมาหา อยากมากินข้าวด้วยแวะมา เพื่อที่ให้พวกเราได้ทำงานกันอย่างสบายใจ ผมแล้วไม่ต้องไปตกใจ กับคะแนนเสียงที่หายไป นะครับ มันหายไปได้มันก็กลับมาได้ ก็ หวังว่าทุกท่านคงจะ มีกำลังใจ แล้วก็มีผมอยู่ทั้งคนนะครับก็ได้ นายกอิง แถมพ่อนายกอิงไปช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากทุกคนครับ